สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ channel ครูปิ๊งรหัสนางฟ้าค่ะ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับการตรวจดวงชะตารายเดือนค่ะ ซึ่งคลิปนี้นะคะเป็นการตรวจดวงชะตาสำหรับผู้ที่เกิดปีระกาค่ะ ในเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2563 ก่อนที่เราจะไปรับฟังในส่วนของคลิปการทำนาย ครูอยากจะเป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนนะคะ ที่กำลังอยู่ในช่วงที่เกิดวิกฤตนะคะ เนื่องจากสถานการณ์โรคระบาดก็คือโควิด -19 นั่นเอง ก็ขอให้มีแต่เรื่องดีๆเข้ามานะคะ หรือว่าใครที่แบบกำลังทุกข์ร้อนนะคะ รู้สึกอึดอัดใจเหนื่อยใจหาทางออกไม่ได้ ถ้าเกิดแบบไม่ไหวจริงๆ แล้วก็เหมือนกับอยากจะให้ครูแบบช่วยแนะนำให้อะไรแบบนี้ก็สามารถที่จะติดต่อครูมาได้นะคะ ที่เพจครูปิ๊งรหัสนางฟ้านะ ครูอาจจะมีการในเรื่องของทำนายดวงให้ดูคร่าวๆนะคะสำหรับคนที่เดือดร้อนจริงๆนะต้องย้ำไว้ก่อนอ้าวคราวนี้กลับมาในเรื่องของการทำนายดีกว่า การทำนายครั้งนี้ครูยังคงต้องย้ำอยู่บ่อยๆ แล้วก็เสมอเลยว่ามันเป็นการทำนายแบบภาพรวมวงกว้างนะคะ ไม่ได้เจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เวลาตอนที่เราฟังเนี่ยเราก็คือดูเอาไว้เป็นแนวทาง เอาไว้เตือนสติตัวเอง สุดท้ายแล้วนะคะ สิ่งเดียวที่จะเปลี่ยนดวงเราได้ดีที่สุดนั่นคือการกระทำของเรานั่นเอง ส่วนอุปกรณ์ค่ะ แผ่นธัมศิลป์การตั้งดวงแบบ 12 ภพเรือน ตามหลักโหราศาสตร์ไทยเป็นโหราศาสตร์ประยุกต์นะคะ เรานำมาใช้ควบคู่กับไพ่นะ ก็วันนี้ก็ใช้ไพ่ชุดทำดีสมหวังนะคะหนึ่งในชุดที่ครูใช้อยู่เป็นประจำนะ ก่อนอื่นค่ะ เราจะเลือกไพ่ขึ้นมาทั้งหมด 12 ใบ 12 ใบนี้จะเป็นตัวแทนของ 12 ภพเรือนนะคะ มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 และ 12 ค่ะ มา ดูกันก่อนนะคะ ใบที่ 1 ค่ะ ตำแหน่งตนุนะคะ ตัวตนความรู้สึกนึกคิดของเรานะคะ ต่อมาค่ะจะเป็นตำแหน่งกดุมภะ ตำแหน่งสหัชชะ พันธุ ปุตตะ อลิ ปัตตนิ มรณะ สุภะ กัมมะ ลาภะและสุดท้ายคือวินาศค่ะ โอเคมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะแล้วเดี๋ยวครูจะใช้ไพ่ชุดนี้ขยายเพิ่มเติมไปด้วยเรามาเริ่มต้นตั้งแต่ความรู้สึกนึกคิดของคนปีระกาเลยช่วงนี้คนปีระกามีความคิดนะคะในเรื่องของการที่จะทำอะไรใหม่ๆเพิ่มเติมแล้วก็ตัวเราเนี่ยรู้สึกว่าชีวิตมีเป้าหมายนะคะในเรื่องที่เราจะทำอะไรลงไปนั้นคือที่ผ่านมาเราอาจจะมีความรู้สึกว่ามันสเปะสปะทำอะไรดูไม่เป็นชิ้นเป็นอันแต่ว่าตอนนี้เราจับหลักตัวเองได้เรารู้ว่าตัวเองต้องการอะไรและเป้าหมายแล้วคืออะไรนะคะมันอาจจะเกิดจากการที่ว่าตัวเราเนี่ย มีภาระ นะเราอาจจะต้องดูแลใครสักคนหนึ่งนะสิ่งที่ไพ่ขึ้นมามันเลยสะท้อนว่าเรามีมุมมองในเรื่องของความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นในเรื่องของความรับผิดชอบต่างๆแล้วก็ตัวเราเนี่ยพยายามที่จะแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองนะคะอันนี้คือสิ่งที่ดีนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะตำแหน่งกัมมะนะงานที่เราทำอยู่โอ้โหขึ้นมาภาระหน้าที่สิ่งที่เราทำอยู่ค่อนข้างที่จะเหนื่อยค่ะแล้วก็หนักอยู่พอสมควรเลยสำหรับเดือนนี้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราเนี่ยขึ้นมาว่า มันจะรุ่งจะรอดจะล่วงหรืออะไรก็แล้วแต่มันขึ้นอยู่กับตัวเราคนเดียวเลยเราไม่มีคนช่วยเหลือเลยนะคะแล้วก็งานที่เราทำสิ่งที่เราทำเนี่ยเราจะต้องเป็นคนตัดสินใจหรือว่าจะต้องเป็นคนรับผิดชอบเป็นหลักนะคะอีกอย่างหนึ่งนะต้องระมัดระวังในเรื่องของการทำงานถ้าเกิดในเดือนนี้ เรามีความรู้สึกว่าคาดหวังในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอยากจะเปลี่ยนแปลงหรืออยากจะตัดอะไรไปสักอย่างหนึ่งแบบนี้มันค่อนข้างที่จะยากบางคนอาจจะมีความรู้สึกว่าเอ๊ะที่ทำงานมันไม่โอเคอยากจะเปลี่ยนแปลงแบบนี้บอกได้เลยว่ามันไม่เปลี่ยนนะคะฉะนั้นเราฝืนได้ไหมมันฝืนไม่ได้เพราะถ้าเกิดสมมุติว่ามีการฝืนหรือมีการขัดแย้งกันขึ้นมาเนี่ยโอกาสที่จะทำให้เรามีปัญหาในที่ทำงานค่อนข้างที่จะสูง ก็ต้องอดทนไปก่อนนะคะสำหรับงานที่เราทำอยู่ส่วนต่อมาในเรื่องของการเงินค่ะตำแหน่งกระดุมพระจริงๆแล้วการเงินเริ่มดีขึ้นเข้ารูปเข้ารอยนะคะแล้วก็เป็นเหมือนกับในเรื่องของการจัดสรรดีขึ้นนะคะเราอาจจะมีความคิดในเรื่องของการเงินที่จะเอาเงินไปลงทุนอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะส่วนนะสิ่งที่ต้องระวังเพิ่มเติมในเรื่องของการใช้เงินต้องระมัดระวังค่ะ1หนี้สินเก่าๆแล้วก็2มีเกณฑ์ที่จะเสียเงินไปกับอะไรเสียเงินไปกับสิ่งของที่จำเป็นหรืออะไรที่เราขาดไม่ได้เช่นในเรื่องของการซ่อมแซมรถนะคะหรือว่าในเรื่องของการซื้อมือถือซื้อโทรศัพท์อุปกรณ์อะไรที่เหมือนกับว่าเราจะต้องใช้อยู่เป็นประจำก็ต้องระมัดระวังตรงนี้ด้วยส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวมีกิจการของตัวเองถือว่าการเงินอยู่ในทิศทางที่ดีนะคะแล้วก็ตัวเราเองเนี่ยอาจจะมีในเรื่องของการลงทุนหรือการไปกู้อะไรใหม่ๆซึ่งส่งผลดีกับเรานะคะแต่ระวังอย่างเดียวแหละในเรื่องของการใช้จ่ายส่วนตัวคือการเงินโดยสภาพคล่องอ่ะโดยพื้นฐานในเรื่องของรายรับมันมีเข้ามาแต่ในเรื่องของรายจ่ายนี่แหละที่เราจะต้องควบคุมให้ได้นะคะและต่อมาจะเป็นตำแหน่งสหัชชะค่ะ ตำแหน่งสหัชชะจะหมายถึงในเรื่องของเพื่อนพ้องนะการเดินทางอะไรที่อยู่ใกล้ๆตัวเราจริงๆแล้วในเรื่องของการเดินทางเรายังคงเดินทางไปไหนมาไหนนะคะเดินทางใกล้ๆนะตามที่ที่เราคุ้นเคยหรือที่ที่เราต้องไปประจำอยู่แล้วอันนี้คือสิ่งที่ไพ่ขึ้นมาไม่ได้มีปัญหาอะไรส่วนในเรื่องของเพื่อนจะบอกว่ามีเกณฑ์แนวโน้มที่จะได้เจอเพื่อนอาจจะเป็นเพื่อนใหม่นะคะหรือว่าจะเป็นเพื่อนที่เหมือนกับแนะนำคนอื่นเข้ามาอีกทีหนึ่งนะจะส่งผลดีกับตัวเราค่ะเพราะว่าขึ้นมาว่าในเรื่องของตำแหน่งเพื่อนพ้องยังคงที่สนับสนุนกันอยู่นะคะส่วนในเรื่องการสื่อสารการพูด ดีมากๆสำหรับคนปีละกาถ้าเกิดใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับการพูดการเจรจาในช่วงนี้จะบอกว่าสาริกาลิ้นทองลงลิ้นเลยค่ะพูดอะไรก็แล้วแต่โน้มน้าวใครก็แล้วแต่มีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงนะคะส่วนคนที่อยากจะหางานใหม่มีเกณฑ์ที่จะได้งานที่ถูกใจไหมมีค่ะแล้วก็งานนั้นจะเป็นงานที่คุณรอคอยคุณอาจจะเคยสมัครไว้นานละและมีความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมเขาไม่เรียกสักทีนี่แหละนะคะในเดือนนี้แหละมันขึ้นมาเกณฑ์ชัดเจนเลยมีแนวโน้มโอกาสที่จะได้สูงมากๆเลยนะคะส่วนในเรื่องของตำแหน่งพันธุค่ะจะพูดถึงในเรื่องของญาติพี่น้อง ความสัมพันธ์ของญาติพี่น้องนะ เหมือนกับอยู่ด้วยกันได้ไหมได้แต่เหมือนก็อยู่กันด้วยผลประโยชน์อ่ะมันจะเป็นการเน้นในเรื่องของเงินมันเหมือนกับคุณอาจจะต้องมีเงินให้เขาหรือเขาอาจจะต้องเหมือนกับช่วยเหลือจุนเจือคุณนะคะมันกลายเป็นว่าความสัมพันธ์ครั้งนี้มันมีผลประโยชน์ต่างตอบแทนแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีไม่ได้ผิดอะไรนะคะส่วนที่ขยายเพิ่มเติมขึ้นมาเนี่ยจริงๆแล้วอ่ะคุณมีทั้งญาติพี่น้องที่ดีและไม่ดีปะปนกันไปแต่ว่าตัวคุณเองเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับว่าบางทีคุณทำอะไรไปอะคุณไม่รู้ตัวฉะนั้นก็ต้องระวังนะเพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะทำดีกับคนไกลตัวแต่ว่าอาจจะทำร้ายคนใกล้ชิดโดยที่เราไม่รู้ตัวคนปีระกาในช่วงนี้ก็เช่นเดียวกันนะต้องระมัดระวังในเรื่องของการวางตัวคำพูดต่างๆนานาสำหรับในเรื่องของญาติพี่น้องนะคะส่วนในเรื่องของที่อยู่อาศัยเป็นยังไงมาดูกัน ที่อยู่อาศัยนะช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่อยู่แล้วอึดอัดแล้วก็ตัวคุณเองเนี่ยในเรื่องของการกราบไหว้ในเรื่องของการที่จะเหมือนกับทำความสะอาดสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรก็แล้วแต่ที่เราบูชาเราดูแลอยู่นะคุณไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่ก็ต้องกลับมาดูแลนิดนึงนะคะรวมถึงในเรื่องของการสวดมนต์นั่งสมาธิด้วยแล้วก็โดยเฉพาะใครที่เหมือนกับว่าอาจจะมีใครที่ สูญเสียนะคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องอะไรแล้วเหมือนกับว่ามีการเอารูปไปเคารพบูชาอยู่ในบ้านแล้วเราไม่ค่อยทำความสะอาดก็เสริมเพิ่มเติมทำตรงนี้นิดนึงแล้วกันเนาะจะได้เหมือนกับว่าอยู่แล้วมันร่มเย็นอยู่แล้วมันดีขึ้นนะคะส่วนในเรื่องตำแหน่งปุตตะค่ะพูดถึงในเรื่องของบุตรหลานแล้วก็บริวาร บริวารเนี่ยจะมีใครบ้างก็คือคนที่อายุน้อยกว่าคุณนี่แหละนะคะหรือว่าคนที่ไปอยู่ภายใต้อำนาจของคุณนะคะอันดับแรกเลยบุตรหลานบริวารจะบอกว่าช่วงนี้บุตรหลานบริวารไม่ได้ดั่งใจนะคะโดยเฉพาะบุตรหลานอาจจะมีเรื่องที่ทำให้เสียใจนะคะบางคนอาจจะมีเหมือนกับว่าหลานลูกหลานอยู่ในช่วงวัยรุ่นอะไรแบบนี้เขาอาจจะทำอะไรแล้วคือไม่ถูกใจเราเท่าไหร่แล้วก็อาจจะมีการแสดงออกหรือพฤติกรรมอะไรที่ทำให้เราเสียความรู้สึกแล้วก็รู้สึกแย่นะคะส่วนในเรื่องของ บริวารสำหรับคนที่มีลูกน้องเนาะมีลูกน้องเป็นยังไงขึ้นมาว่ายังคบได้แต่เพียงแต่ว่าในเรื่องของการที่จะให้เขาเคารพคุณหรือเขามีความรู้สึกศรัทธาของคุณเนี่ยตัวตั้งมันคือในเรื่องของเงินเขาคบคุณเพราะว่าคุณจ่ายเงินให้กับเขาหรือคุณมีผลประโยชน์ให้กับเขาแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีผลประโยชน์ให้กับเขาเขาก็พร้อมที่จะตัดคุณทันทีเช่นเดียวกันนะคะส่วนการทำอะไรใหม่ๆในเดือนนี้ความคิดความอ่านนะจริงๆเราทำได้ไหมขึ้นมาได้ค่ะคุณมีเกณฑ์ที่จะลงทุนหรือทำอะไรเพิ่มเติมหรือบางคนอยากจะเหมือนกันลงทุนทำธุรกิจเล็กๆขายของเล็กๆคุณทำได้นะคะแต่เพียงแต่ว่าให้ระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนถ้าเกิดเป็นลงทุนก้อนเล็ก มันอาจจะได้กำไรน้อยแต่โอกาสที่มันจะมีกำไรเข้ามาเรื่อยๆหรือไม่ขาดทุนเนี่ยอันนี้คือดีอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดคนไหนที่แบบโอ้โหอยากจะจัดใหญ่ชุดใหญ่ลงทุนใหญ่เลยอันนี้มันค่อนข้างที่จะยากแล้วนะคะก็ต้องแบบ ดูในเรื่องของการลงทุนดีๆนะคะถ้าเกิดใครช่วงนี้ยังคิดอะไรไม่ออกเนี่ยจริงๆแล้วคนปีละกาเนี่ยสามารถที่จะลงทุนเกี่ยวกับในเรื่องของการเงินได้นะคะเช่นเอาเงินไปต่อยอดในเรื่องของการที่จะลงทุนไม่ว่าจะเป็นการซื้อสลากการเล่นหุ้นอะไรแบบนี้อันนี้คุณทำได้หมดเลยนะคะส่วนต่อมาตำแหน่งอลิค่ะพูดถึงในเรื่องของศัตรูคนที่คุณจะขัดแย้งแล้วก็มีปัญหาด้วยขึ้นมาค่ะคุณจะมีปัญหากับผู้หญิงนะคนนี้จะเป็นคนใกล้ตัวคุณถ้าเกิดคนไหนที่มีแฟนแล้วก็อาจจะมีการทะเลาะกับแฟนบ่อยๆหรือมีปัญหากับแฟนบ่อยๆในช่วงนี้นะคะมันเหมือนกับลิ้นกับฟันอะ ทะเลาะกันตลอดเวลานะคะแล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยพยายามที่จะควบคุมพยายามที่จะเหมือนกับ ให้คุณเป็นไปตามที่เขาต้องการส่วนตัวคุณเองก็ดื้อไม่ฟังเขานะคะแต่ว่าคนไหนถ้าเกิดไม่มีแฟนก็อาจจะเป็นคนใกล้ตัวของเราหรืออาจจะเป็นเพื่อนที่เราสนิทเพื่อนที่เราไว้ใจอันนี้ก็ต้องระวังด้วยนะคะเขาอาจจะเหมือนกับมีในเรื่องของการปะทะคารมกันหรือมีความคิดความอ่านที่ไม่ตรงกันนะคะเอาไหนดูซิแล้วจริงๆเป็นยังไงถ้าเกิดทะเลาะกันเอาเข้าจริงนะอย่างที่บอกไปทั้งหมดสุดท้ายความสัมพันธ์ก็จะกลับมาดีเหมือนเดิมไม่ใช่แบบเฮ้ยทะเลาะกันแล้วตัดขาดกันไปเลยนะคะเหมือนกับว่าแค่ขัดคอกันนิดๆหน่อยๆนะคะและต่อมาค่ะจะเป็นตำแหน่งปัตตนิ ปัตตานีเนี่ยจะพูดถึงในเรื่องของความรักความรักสำหรับคนที่มีคู่สำหรับคนที่แต่งงานแล้วมีเกณฑ์ทะเลาะกันเยอะค่ะคุณเหมือนกับต่างคนต่างไม่ยอมกันอีโก้เยอะแล้วก็เวลาพูดทีเนี่ยมันเหมือนกับต่างคนต่างแรงใส่กันไม่ยอมกันเลยก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะเอาไหนดูซิไพ่แนะนำอะไรเพิ่มเติมนี่แหละเป็นเรื่องคำพูดตัวคุณก็แรงใช่ย่อยนะเพราะว่าสิ่งที่ไพ่ขึ้นมามันเหมือนกับว่าถ้าเกิดเขาพูดอะไรตอบกลับมาคุณก็แรงกลับไปนะคะมันเลยทำให้เสียความรู้สึกแล้วก็มีโอกาสถึงขั้นที่จะแบบทะเลาะกันถึงแบบหลุดปากแบบแยกทางกันเลิกกันแบบนี้นะคะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่เหมือนกับอยากจะรักษาความสัมพันธ์นะคะมีความรู้สึกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราพูดไปแล้วสุดท้ายแล้วเรายังรักเขาเรายังตัดเขาไม่ได้ก็แนะนำว่า ให้อยู่นะให้อยู่ก่อนหมายถึงอยู่ในที่นี้หมายถึงอะไรอยู่โดยมีสตินะไม่ใช่อยู่กันแบบเฮ้ยเดี๋ยวทะเลาะกันเลิกๆอย่างนี้ไม่เอานะคุณจะต้องมีการปรับในเรื่องของคำพูดหรือว่าใช้เหตุผลกันมากขึ้นส่วนคนโสดมีเกณฑ์ที่เจอคนที่ถูกใจไหมในเดือนนี้มั่นใจเลยค่ะสำหรับคนปีละกาคุณจะต้องเจอคนที่ถูกใจแน่นอนแล้วคนนั้นจะต้องเป็นฝ่ายเข้าหาคุณนะคะหรือคุณเล็งใครไว้อะไรก็แล้วแต่มีโอกาสที่เขาจะเหมือนกับสานความสัมพันธ์กับคุณแต่ต้องระมัดระวังนะเพราะเหมือนกับว่าเขามาเนี่ยเขามาแล้วคือเขาต้องหวังครอบครองถ้าเกิดบางคนเนี่ยคุยไปแล้วแบบเอ้ยขอศึกษาไปก่อนแต่คนนี้ไม่ใช่คนนี้มาปุ๊บแล้วก็เหมือนกับอยากจะได้คุณเป็นแฟนเลยอะไรแบบเนี้ยซึ่งคุณน่ะจริงๆแล้วอ่ะคุณอยากมีแฟนไหมคุณอยากมีแฟนแต่อีกใจหนึ่งคุณมีความรู้สึกว่าคุณยังคงรักอิสระอยู่เพราะว่าคนที่เข้ามาอาจจะไม่ได้ถูกใจคุณเต็มร้อยนะคะส่วนในเรื่องของตำแหน่งมรณะ ถัดมาเลยนะพูดถึงในเรื่องของสุขภาพแล้วก็อุบัติเหตุเรามาดูกันเรื่องของสุขภาพก่อนสุขภาพเป็นยังไงสุขภาพจริงๆอ่ะดีนะคะไม่ได้มีปัญหาอะไรนะแต่ว่าจะต้องระมัดระวังอะไรไหมถ้าเกิดจะต้องระมัดระวังคุณจะต้องระมัดระวังอะไรที่เกี่ยวข้องกับสายตาค่ะนะขึ้นมาว่าคุณอาจจะมีอาการตาพร่าตามัวยิ่งบางคนเหมือนกับไม่เคยว่าสายตาไม่ได้ใส่แว่นอันนี้ก็คือแนะนำให้เหมือนกับว่าไปเสริมเพิ่มเติมตรงนี้นะคะส่วนเกณฑ์อุบัติเหตุมีไหมเกณฑ์อุบัติเหตุไม่มีอะไรนะคะเต็มที่ก็คือเหมือนกับฟกช้ำดำเขียวทั่วไปเท่านั้นเองนะคะและต่อมาจะเป็นตำแหน่งสุภะ ตำแหน่งสุภานะคะจะหมายถึงในเรื่องของเกณฑ์การเดินทางไกลจริงๆแล้วในเดือนนี้มีเกณฑ์การเดินทางไกลไหมมันมีค่ะแต่ว่าอาจจะไม่ได้เป็นการเดินทางบ่อยเป็นไปตามเท่าที่จำเป็นหรือว่าเห็นสมควรนะคะการเดินทางครั้งนี้อาจจะมีอุปสรรคมีปัญหาบ้างแต่ก็สามารถผ่านพ้นไปได้นะคะส่วนอย่างอื่นเพิ่มเติมผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์ไหมคุณยังคงมีผู้ใหญ่เมตตาอุปถัมภ์อยู่เวลาคุณที่จะขอความช่วยเหลือจากใครจริงๆอ่ะคุณยังมีคนที่ช่วยนะไม่ใช่ไม่มีใครเลยนะคะฉะนั้นถ้าเกิดบางคนที่เหมือนกับกำลังคิดมากอยู่เอ๊ะจะไปขอความช่วยเหลือจากเขาดีไหมเขาจะช่วยเราหรือเปล่าบอกได้เลยว่ามีโอกาสมีเกณฑ์ที่เขาจะสนับสนุนแล้วก็ช่วยเหลือคุณสูงแล้วก็อย่าลืมนะบอกไปแล้วว่าตำแหน่งในเรื่องของสหัชชะการพูดการเจรจาของคุณเนี่ยในเดือนนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นฉะนั้นถ้าเกิดจะไปขอร้องอะไรใครโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงแน่นอนค่ะ และต่อมานะคะจะเป็นตำแหน่งลาภะพูดถึงในเรื่องของโชคลาภโชคลาภมีไหมโชคลาภมีเข้ามาแน่นอนชิลๆสบายๆค่ะเป็นลาภเล็กๆนะทำให้เราเหมือนกับว่าเอ้ยมีความรู้สึกว่าชุ่มชื่นใจนะคะเอามาดูกันเลขนำโชคจะมีอะไรจากหน้าไพ่จะมีเลข84กับเลข39ค่ะแล้วก็สำหรับคนที่มีรถนะคะไม่ว่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์นะลองเล่นทะเบียนรถของตัวเองนะคะมีโอกาสที่จะนำโชคนำชัยมาให้กับเราค่ะส่วนสุดท้ายคือตำแหน่งวินาศเรื่องเสื่อมเสียที่เราจะต้องเฝ้าระวังค่ะคุณจะต้องระวังในเรื่องของอาหารการกินช่วงนี้คุณอาจจะกินของหวานเยอะไปนะอาจจะน้ำหนักขึ้นแล้วก็ให้ระมัดระวังในเรื่องของการท้องเสียท้องร่วงด้วยนะคะส่วนอีกอย่างหนึ่ง สิ่งที่ไพ่ขึ้นมาก็คือยังคงย้ำในเรื่องของการปฏิบัติธรรมการสวดมนต์การนั่งสมาธิช่วงนี้คุณอาจจะห่างหายเกินไปก็กลับมานิดหนึ่งละกันนะจะเป็นการเสริมดวงคุณด้วยอ่ะขยายเพิ่มเติมไพ่อยากจะเล่าอะไรเพิ่มเติมไหมอ่ะอยากจะเล่าเพิ่มเติมก็คือจริงๆแล้วคุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองอยู่แล้วเวลาที่คุณพูดเวลาตอนที่คุณขออะไรเนี่ยคุณสามารถที่จะพูดคุณสามารถที่จะขอได้แต่บางทีคุณทำแล้วปฏิบัติเหมือนกับทำบ้างไม่ทำบ้างอะไรแบบนี้ไม่ได้มีความจริงจังมันเลยทำให้ทุกอย่างที่คุณคิดหรือทุกสิ่งที่คุณขอเนี่ยมันคลาดเคลื่อนไปนะคะโอเคจบแล้วนะคะสำหรับการทำนายของคนปีละกาแต่ถ้าเกิดฟังแล้วยังไม่จุใจนะสามารถที่จะไปดูดวงฟรีกับครูได้ช่องทางหนึ่งนะคะนั่นก็คือที่เพจครูปิ๊งรหัสนางฟ้าจะมีการไลฟ์นะคะทำนายไพ่ฟรีทุกสัปดาห์เลยส่วนช่องทางนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับครูด้วยนะคะโดยการกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ค่ะและเจอกันใหม่เดือนหน้าค่ะไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ